ห้าตุลา
สวัสดีค่ะ มาพบพ่อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้า มื้อนี้เขาได้กุ้ง ตำกุ้งไอ้ตำปูจ้ะตำปูมาจ้าขอบอกผิดพี่น้องจ้ะตำปูมาจ้ะแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ข่อยมาอั่นกินอยู่ข้างล่างจ้ะร้านส้มตำเย่เพิ่นมาเปิดใหม่เนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็เลยมาทายอยู่นี่จ้ะ
ไม่เป็นไรขอให้เข้าเด็กมารักกัน
จ้ะ จ้ะ
ขอให้เด็กมารักกันก็
อันเสียงแม่ค้าเว้าดังๆจ้ะเพราะว่าเพิ่นขายของเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆก่อนสิกินกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ลุย
เอามาทำทุนก่อน
ลุยจ้ะ
ตามนั้น
อืม น้ำจริงของไม่พี่น้อง แม่ค้าเว้าเสียงดังเสียงดังพี่น้องฟังเอาก็ได้เด้อจ้ะ มาจ้ะกุ้งค่ะเอ้ยบ่แม่นจ้ะปูปูปู <laughs> แซ่บๆน้ำกันจ้ะอืม อืม อืม
แต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้ว
อืม อืม
ค่ะน้องกิ๊กค่ะ
ปูสดๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
แพงหรอกไม่แพงหรอก
ปูสดสดหวานจอยจอยอ่ะอืม
คุณแม่ก็มาทำคิ้วค่ะพี่ก็มาทำคิ้วนะคะ
อัน ข้างล่างมันเป็นอัน
จะไม่คิดแพงหรอกค่ะคิดแต่เจ๊โอเค
ร้านส้มตำนะจ๊ะเพิ่นเป็นร้านส้มตำ
โอเคจ้ะ
แล้วก็อัน ข้างในเพิ่นกับอันลูกสาวเพิ่นนั่นเป็นร้านซักคิ้วนะจ๊ะเนาะ ข้อยก็เลยลงมาเฮ็ดค่ะ อันลงมากินอยู่อันร้านเพิ่นนั่นน่ะข้างหน้าเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะอืม อืม
เขามา ถ้าหลานเคย
มาจ้ะมา ครับ
ก็อยากเห็นหน้าได้สู
คำใหญ่ๆจ้ะ อืม ขนมจีนลาวไส้พี่น้อง ข้างๆก็เป็นฟิตเนสนะจ๊ะเนาะ
จ้ะเข้ามาวันนี้เลยก็ได้นะจะได้เมา
อืม
จ้า
แซ่บหลายหัวสักที่ทำกินลงนี่พี่น้องจ้ะ
วันเกิดน้องเด้
แซ่บตายขึ้น อืม อืม พี่น้อง เบิ่งเนื้อปูจ้ะ
เขามาหาเกียรติ
ครับไง อืม
โอเคโอเคค่ะแฟนแต่งตัวงามืๆถือกล้องเสร็จยังไงแถวสะพานกล้วยใจ
อ ม แซ่บคักจ้ะ แซ่บแซ่บ มาจ้ะมากินน้ำกัน
ตีหัวกับซอยนี้เด้อ
พี่น้องจ้ะอืม อืม อืม ผักข่อยว่ามีอย่างหลายพี่น้องมีแตะกะหล่ำ อืม ข่อยมีผัดเส้นหน่อยหนึ่งจ้ะ เส้นนั้น เส้นอันนี้แม่จ้ะ วุ้นเส้นแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม ครับ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องอัน เสียงดังนิดนึงจ้ะ อืม มาจ้ะมา
แล้วก็อื่นซุปตา กาสุรี
อืม แซ่บจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม คนก็ย่างวันวันวันพี่น้องในบรรยากาศว่าจ้ะ ข้างถนน อืม อืม พวกง่ายเขาก็ง่ายเขาวุ่นวันวุ่นวันอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ อืม
เปิดแล้วบ่
เดี๋ยวคนกินแล้วมันจะไม่ได้ฟังมันจะลากยาว
โอเคใช่ไหม เออจ้าจ้าใช่ไหม
คนก็มาซื้อของคนของมานะจ้ะเสียงดังนิดนึง นะจ๊ะทำยังไง อืม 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 แซ่บ แซ่บเสย หมดพอ พี่น้องจ๋าเมื่อกี้ไม่ค่อย อืม นี่จ้ะ ปู สดสดค่ะ สดสดแซ่บเวอร์จ้ะ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ อืม ปูสดสดจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้บรรยากาศว่าพี่น้อง ทั้งเสียงคนเว้าทั้งอัน เสียงรถแล่นจ้ะ นั่งอยู่ข้างทาง อืม จับ ขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมอืม อืม เด็กหน่อยก็เสียงดัง เจ้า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  ฮะ อืม ครับ มาจ้ะ อืมอืม อืม อืม จ้าเบิก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อ อืม ไอกินมั่วพาทัวร์แฟนเพจ เด้อจ้ะเด้อ คนคนของมาลงพี่น้องเสียงดัง อืม อืม แซ่บจ้ะ มาจากพี่น้องก็จะได้ล่านี้แล้ว เสียงดังจ้ะ ขอโทษขออภัย อืม อืม เล็กน้อยก็แล่นไล่กันวุ่นวันวุ่นวัน อืม แซ่บ <laughs> แซ่บจะแซ่บพี่น้องนั่น ฟังเสียงรถเอาเด้อจ้ะ อืม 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 อืมอืมครับ หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วหมดแล้วจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม
ลูกค้าโทรมาบอกงานด้วย มันของงาน
แซ่บ
มันดูอาเจนเห็นปะ
อืม
โรงเรียนนี้ไม่เรียนรำด้วย
แซ่บจะแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า อืม
เรียนแบบอยู่ในชั่วโมง
แลบลิ้นออกมากว้างๆ อืม เพิ่นก็ เสียงดังแน่นอนจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่รู้หรอกว่าเฮาเฮ็ดหยัง <laughs> เพิ่นย่างมาก็แนมข่อยนางข่อยเบิ่งข่อยกินอิหยังกินอิหยังใส่กล้องเพิ่นว่า ข่อยก็เงิดอยู่พี่น้องจ้า <laughs> อืม อืมยายนี่นางกินอิหยังคือ
โอ้สาวทางไหนว่าคือผมงามแท้
อืมเพิ่นกำลังไล่
แต่สวยสวยเก๋เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังอ่ะ
เพิ่นกำลังไล่
พี่น้องจ้า อืมข่อยกินผู้เดียว ข่อยกองมานี่แหละพี่น้อง มาจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันขอจะได้ลาไปเราจะเสียงดังจ้ะพี่น้อง แซ่บโพดโพ บูก็สดสดจ้ะพี่น้อง แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ข่อยใส่ ข่อยใส่บักพริกเป็นกำพี่น้อง
แม่อยู่บ่ได้ แม่มึงอยู่แม่มึงเอ้ยพี่แดงฉันว่าบ่บ่อยู่ที่
เอาจ้ะ
มันหมุนออกมาเลย
อืม อืม แซ่บเวอร์ ทั้งกินทั้งเหงื่อแตกพี่น้องจ้ะ กินไปไห้ไปน้ำ พี่น้องพี่น้อง ลาไปแล้วจ้ะ พอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คือเก่าล่ะจ้ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะมื้อนี้เสียงดังนิดนึงแต่เสียงดังเสียงดังมานั่งกินอยู่ข้างทางนะจ้ะพี่น้องจ้ะ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมไปอันกดกระดิ่งให้ในเด้อจ้ะเด้อกิ้ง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 นั่นจ้ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ